มาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> ด่านนี้แยะ
แม่
เอรเซอร์ฮีนอ
หนูก็เคยคุยกับมันแล้วนะมันก็พูดนะมันก็บอก
เอรซาดิสเคว
แม่ งานมานะไม่เคยอิดออดเลยนะมันบอกมันก็ทำ
เอร เอร
มันก็รับหมด
ซาเรฮีนอ
และตอนเนี้ยทำไมมันไม่มาให้มันดูแลเนี่ย
เกือบ
หนูก็ฟังมันพูดมันก็คุยมันก็ถูกกับมัน
เอรซาเรฮีนอ
แล้วส่วนมันอ่ะ
โอ้โดนวิ่งแล้ว
แล้วจะให้มันไปหาที่ไหน
ตอนนั้นผมตกนะ
สมัยเนี้ยคนที่เขาสู้กันอ่ะเขาไม่ต้องไปหาหรอกมันนะแต่หนักแต่ละสนิทกันอ่ะเขาก็ไม่ให้ยืมตังค์กันเลย
เออ ยิบ
แล้วอีกอย่างเราทำธุรกิจอย่างเงี้ย
ข้างล่างมีพื้นอยู่นะ
เรายังไม่
ใช่ไหม คำติดปากผมก็คือ อาโมจิเน อีกแล้ว คำเดิมครับอาโมจิเน ป้าย
อืม
เอริซาเรฮีนอคำติดปากผม
หนูก็พูด แม่
เอริซาเรฮีนอ
หนูก็พูดหนูบอกว่า
เอริซา นี่สิ
เมื่อวานหนูก็ยังพูด
ใครถีบผม เมื่อกี้ใครขึ้นหลังผม
แม่ มันไม่ได้บอกให้หนูว่า
เอริซา
หนูก็พูดให้
เอริซาเรฮีนอ
แต่หนูไม่ได้บอกว่าแม่พูดกับมัน
ผมลืมไปเลยว่าผมลืมยาเดี๋ยวผมไปเอายาก่อน
เพราะถ้ามันไม่ซักเขาจะรู้ว่าซักถามแล้วหนูก็พูดแค่ซัก ถ้ามันซักถามว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยหนูถึงจะพูดต่อ
ฟาร์ม
แม่หนูจะบอกให้ มันน่ะไปยืมตังค์เสียใหญ่มา เมื่อตอนที่ไปทำงานท่าหลวง
แล้วขึ้นมาแอบตรงนี้สิ
ทำงานท่าหลวงที่ เอารถแมคโครไปวัด
เอริซาเรฮีนอ
แล้วตอนนั้นน่ะถ้าเสียใหญ่ไม่เอา10 ล้อมานะ ตังหนูอ่ะยังพอถูถ่ายนะจะเอา10
อ๋อ
ล้อมามันจะเป็นตัวเลือกเลย
โง่เหลือเกิน
เออแล้วก็คือ
ทำไมผมโง่จังเลย
ก็เลยหนูก็เลยว่า เออยังไม่พอส่งงวดว่ะคือไม่อยากโทรไปยุ่งกับแม่ นัดมันก็เลยไปยืมตังค์เสียใหญ่
เอริซาเรฮีนอ
เออยืมตังค์ของมานั้นน่ะ
ถ้าเราไปเล่นเนี่ยเราจะได้เงินนะฮะ
แล้วทีนี้พักหลังๆอะแกเปลี่ยนแกแปลกๆพอยืมปุ๊บแกทวงเลยแม่
เราขอถ่ายรูปตรงนี้หน่อยฮะ
พอทำงานที่นั่นเสร็จอะ แล้วงานที่นั่นอะตอนแรกว่าเออเดี๋ยวจะต่ออีกเป็นอาทิตย์
ขอถ่ายรูปตรงนี้หน่อยฮะ
สรุปเอาเท่านี้อ้าว
ขอถ่ายรูปใน
ตอนแรกอาจจะใช้เงินเสียใหญ่ก็คือว่ากะว่าเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งต่ออีกอาทิตย์หนึ่งจะคืนแก
ไปไกลๆ
ไม่ได้ว่าจะยืมลืมหรอกจะคืน
นี่ถ่ายไปแล้ว
แล้วพอดีหน้างานมันเสือกพอแค่นี้
ดีนะผมถ่ายรูปก่อนอะ
ตอนนี้เอายังไงดีวะ
ไม่งั้นนะไอ้นั่นติดผมแน่
เราก็ไม่คิดว่าเสียใหญ่จะโทรทวงเนาะ
ติดอีสกิบดี
พองานเสร็จปุ๊บถามนัดเลยนัดแล้วที่เหลือนัดจะใช้ของตอนไหน อีนัทบอกโอ้ผมยังไม่ได้โทรทวงเงินนะครับเสี่ยเดี๋ยวผมโทรบอก
เรามาดูกันว่ามีปีศาจอะไรบ้าง ด่านแรกก็จะเป็นแบบนี้
เออแล้วพอมันมาบอกหนู
ด่านที่สองก็จะเป็นแบบนี้
อีนัทอะอยากจะให้หนูเอาเงินไปคืนแกเลย
ด่านที่สามเป็นหัวกะโหลก ด่านที่สี่อะไรก็ไม่รู้
ถ้าหนูบอกนัทถ้าคืนแกงวดรถก็ไม่ได้ส่งเลยนะ
ด่านที่ห้าจะเป็น ไอ้นี่เลยไอ้ไหนว่าไอ้เนี่ย
มันบอกโหเจ้ รำคาญว่ะมันว่าอย่างเงี้ย
ไอ้แมวเนี่ยไอ้แมวบ้าเนี่ยแล้วก็ด่านที่หกไม่มีไม่รู้
หนูบอกอ้าว แล้วงวดรถน่ะหนูบอกเงินมันอยู่ในมือแล้วนะมึงหนูว่าอย่างเงี้ย เพราะว่าลูกค้ามันโอนเงินมาให้ทางหนูไงแม่
ด่านที่เจ็ด มันตัวอะไรวะเนี่ย
เพราะว่า
ด่านที่แปด SCP-096
มันติดต่องานกับเราถูกไหม แต่เราอะยืมกับเสี่ยใหญ่แล้วแกให้ พอแกให้ปุ๊บ แล้วงี้ พอทำงานเสร็จหรืออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว Among Us
ลูกค้ามันก็ต้องเคลียร์เงินที่เหลือใช่ไหม
Among Us
เสี่ยใหญ่เขาถามเงินเขาเลยเว้ยแม่ แล้วงี้หนูบอกเฮ้ย
เอสรีนา
เสี่ยใหญ่เปลี่ยนไปว่ะมันก็บอกเออก็ช่วงนี้เขาก็เงียบ
เอส รีนา
แล้วเขาเลี้ยงลูกน้องอีกต้องเท่าไหร่ลูกน้องเขารายเดือนทั้งนั้นอะ
จุดเมื่อกี้นี้นั่นแหละผมถ่ายรูป
เออแล้วทีนี้หนูก็โมโหนะหนูบอกไม่ต้องไปให้แม่หรอกหนูว่าอย่างเงี้ย ทีตอนนั้นน่ะของไอ้นบอ่ะไอ้ผู้ใหญ่นบน่ะที่เอาเราเข้าไปทำงานไม่เห็นทวงเงินให้เราต้องปีหนึ่ง
มาทุกคน มา ตานี้แหละ
เออหนูก็บอกว่า
มาต่อยกันเลย
หักกันน่ะ
มานี่ละเลย
ยังไม่พอเลยแม่ไอ้นบเอาของหนูไปเยอะกว่าที่ยืมเสี่ยใหญ่
มาเลยร้านค้า Skibidi Dom
นั้นบอกว่าอย่าไปทำเขาเลยเจ๊
อย่าไปหา
หนูบอกกูก็ไม่อยากจะทำหรอก
มาทุกคนมาเดี๋ยวผมจะแบบ Skibidi โดโดโดเย่เย่ Skibidi
มันเสี่ยใหญ่อะมันก็งบการเงินเรานะนัดเราไม่เคยยืมเงินแกเลยนะ
เฮ้ยจุดนี้สวยถ่ายรูปดีกว่า
ก็ไปยืมคราวนี้แหละตอนที่ไปท่าหลวงอ่ะเออนั้นมันก็ยืมนะแม่ นัดน่ะมันพูดเจ๊เดี๋ยวเอาเงินเสี่ยใหญ่นะมันเสนอเองนะหนูบอกเฮ้ยนัด
มา ทุกคน เดี๋ยวเราจะมา Skibidi ดิบ
ไหนบอกไม่ให้ยืมลายมือ คนใกล้ตัวมันบอกอ้าวงานเรามันยังเหลืออีกหลายอาทิตย์
มาสไลเดอร์ Skibidi กันเลยบอกเลยมันเล่นได้
หนูบอกเออเอาดิแล้วเดี๋ยวประมาณ อาทิตย์สุดท้ายอ่ะเดี๋ยวคืนแก
ใครอยากหาเล่นก็เล่นเลย
มันก็พอถูถ่ายได้เออหนูก็ว่าอย่างนี้หนูก็คำนวณงวดรถ
bye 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 Skibidi โดอารีนาเซอร์ฮีนาเอลซา
สรุปไปว่าแม่งเป็นลูกค้าไอ้ฝรั่งอ่ะ พอแค่นี้
ซีซ
พอแค่นี้ค่ะอ้าว งานนี้แกเคลียร์ไปแล้วเหรอเคลียร์สิทีเนี้ย
แล้ว สัตว์ เอลซาฮีนา
แล้วที่ไอ้นกมันโกงอ่ะที่เสียใหญ่เอาเราเข้าไปทำเมียแกไม่รู้นะแล้วลูกน้องแกที่มันเขามาโทรบอกว่าถ้าไม่ได้นะ
โอ้ เอลซาฮีนา
ให้เอามอไซค์เอารถเข้าไปทำให้มันเสร็จ
เดี๋ยวดิ คนป้าไปร้านแค่
เขาก็ไม่กล้าบอกเมียเขา
เอลซาฮีนา
เออ หนูตอนแรกโทรมาแจ้งหนูรู้ว่า
เกี่ยวเกินเขา เลยอ่ะ
เขาโทรศัพท์อ่ะ แล้วนี้ตอนที่โทรมาหนู
อยากรู้จังเลยว่าผมจะตายไหม
เขาบอกว่ามีงานบล็อกเดี๋ยวให้นัดโทรกลับนะงานบล็อกงานบล็อก
ผมตายแน่เลยถ้าผมต้องตาย
แล้วหนูก็เลยบอกนัดเสียใหญ่เขาพูดแบบนี้แบบนี้แล้วนัดบอก
เอลซาฮีนา
ไอ้นัดมันไม่ได้ยินว่าห้ายาวมันบอกว่า
ออกกันรถแล้ว
หนูก็บอกนัดเสียใหญ่บอกแบบนี้อย่างนี้นัดบอกไม่เชื่อหนูบอกทำไมมันบอกไปโทรทวงเงินมาสิแล้วมาอ้างว่ามีงานบล็อก เออหนูบอกเหรอ
มาทุกคนเรามากินยากัน
ไอ้นัดมัน หนูก็ไม่รู้ว่ามันอะไรนะ เออ นัดมันบอกว่า แกจะบอกเมียว่า
มา
แกพอจะมีงานหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันบอกว่า หนูก็บอกเนี่ย ทุกวันนี้หนูยังพูดเลย ไม่ต้องไปทิ้ง
เอ ซาเดเฮีย
ถามมาเลย
มาเรามาเล่นกันเลย
คิดให้เลยถามแม่มันมีที่ขายอะไร อะไรที่ไปทาสีอยู่ที่ใหญ่
เอ้ยเฮ้ย
มันบอก
ทำไมก่อนทำไมก่อน
แต่คิดถึงแม่มันโทรหนู หนูก็บอกโอ้ไม่มีตังค์ถ้ามีหนูจะมาคืนหนูบอกจะคืนให้ว่าผ่อนคืนให้ว่า
มันจะพังเป็นเสียงแบบแตงตู้แดงตู้แดงมาเว้ย
รำคาญว่ะ เออ ตอนนี้ไม่โทรมาเลย
คุณเชื่อผมไหมมันจะพังตรงนี้มา
เดือนแล้วมั้ง
เนี่ย
ไม่รู้ได้เดือนแล้วมั้งเนี่ยไม่โทรมาเลย โอ้โห
เนี่ย
แม่อย่าบอกว่าไม่ได้เห็น ที่คุยกับเขาว่าอย่างนี้บอกมันบอกแล้ว ตอนนั้นเขาเพียง
มันจะตายไหมทุกคนคิดว่า
เขาเพียงมันมาแล้วมันก็มาท้องมันอยู่กับหนู เออ เพื่อนไปแล้ว
ผมไม่ตาย
ไม่ได้เป็นลูกปัจจุบันที่ต้องนะ
เป็นไง
มัน
บอกแล้ว
ไม่ ส่งเงินไปหา
ว่ามันไม่ตาย
เดี๋ยวแม่โอนให้นะ เออแม่โอนไปแล้วนะเขาฝาก GPS เลย
มาแล้วมากินข้าวกับลาบบอก
ไม่หิวนะ กินแล้วกินก็กิน
ได้
โอ้โหถึงเยอะเยอะมันขึ้นเป็นท้องหนูตอนนี้ก่อนเที่ยง แล้วทีนี้ หนูก็ไม่คืนหนูบอกไม่คืน หนูบอกไม่คืน
มาทุกคนเรามากินสกิบิดี้
เพราะงานจบแล้วอ่ะ คือถ้างานมันยังไม่จบอย่างที่วางแผนกันไว้อะหนูคืนนะแม่เพราะว่าหนูกะจะคืนแกงวดสุดท้าย
หวานเจี๊ยบ
งวดสุดท้ายหนูจะคืนแก
เสียงอะไรวะ เนี่ยมันแอบในนี้ได้นะเว้ย
แล้วตอนนี้มันงานมันจบแล้วอะแล้วหนูจะส่งงานอะไร อืม แล้ว
แชะสักหน่อยเมื่อกี้นี่
แกโทรมาทวงมันโมโหจังเลยว่ะ มันอยากมีราคาแล้วหนูบอกว่ามันมีหลายตัวอยาก คืนไม่ดีแล้วมันมีเงินทองทำอะไรอย่างนี้เนี่ย
มาเรามาสกิบิดี้ดิบ
เออ แล้วทีนี้เวลาทำงานเนี่ย
ดมเก๊กๆกัน
เงิน
Oh my god.
ก็มี
Oh my god. Wow.
เงินเนี่ยตอนนี้หนูคุยกับสองคนผัวเมียนะ
Wow wow.
เขาก็ เขาส่ง
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน
เขาทำอะไรไม่ออกไม่ออก คือเขาทำงานหนูออกให้ แล้วบางทีหนู
กระโดดข้ามแรงไปเลย โอ้ไม่น่ากระโดดมาเลย
ก่อนหน้านี้เพียงที่จะ
ไม่ตาย ทุกคนเดี๋ยวผมไปตักข้าวก่อนนะสักแป๊บนึงนะเดี๋ยวผม